ครับ
มื้อเช้าจังกลับรถบัสพร้อมหมอลำ
ไปอุดรพร้อมเลยเนาะ
ขอบคุณครับ ลาใช้สุด
พี่ลงไปไหน
สวัสดีครับ
แม่ไปทางหน้าก่อนเด้อ
สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ
เพื่อนเรียนมันจืด
เอาไปยัง ผู้จัดการพูดอะไรนะครับ สวัสดีครับพี่น้องรอบเดือนครับผม บ้านกำเนิดเพชรฝนตกค่ำครับพี่น้องก็ได้หัวตา เรียบร้อย เปิดงานแล้วแล้ว รอคนทำการแสดงครับ
อยากกินนม
กำลังแต่งตัวครับผมพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวมีเสียงมาดิกันได้เรียนเลยครับ
ครับช่วงนี้ขอเวลาให้ดนตรีได้ทดสอบเสียงสักครั้งหนึ่งก็แล้วกัน ขอให้กับอาจารย์ดนตรีครับผม
ดีบ้านอันนี้ยังแค่ตก เฉียงคานมาบ้านหลังคาเปิด ลูกเห็บอีกแม่ มาคนเดียวเลย ตอนแรกว่า มาไปเอามาไป มาทักมา ก็สัปดาห์หน้าที่ประมาณตอนแรก ถ่ายรูป นะจะคิดไปถ่ายรูป จะไปนั่งคุณเหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับ น้องยูกิอยู่ฟังคุณครับ รอเบิ่งอยู่จ้าครับ มวนมวนครับ ขอบคุณครับ เออ
ว่าไม่ว่าต้องปิดโตเครื่องประดัน ไม่ว่าให้ปิดโตเครื่องมันสอด
สู้ๆเป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับ พี่ เนี่ยขอไม่นะครับ ไม่ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับเด้อที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยครับ เครื่องแต่งกายเยอะมากเยอะจริงๆครับ ใช่ครับ อืม พี่เอกปล่อยเลยครับ แม่ไฟครับ บอกพี่เอกปล่อยโชว์เลย พอแล้วไม่ต้องมีแล้ว เปิดสปอร์ตเลยครับ บอกเขาเปิดสปอร์ตเลย โอ้ปวดขา เดี๋ยวครับพี่น้องครับ ขอบคุณมากครับแม่
ต้องใช้เจ้าหน้าที่ไลฟ์สดไหมคะ เจ้าหน้าที่มาแล้ว หลับสนิทเลย ตาบวมรู้เลยว่าตาบวม
มาอีกแล้ว อ่า พอดีละ5 ทุ่มได้เล่นมื้อนี้อ้วน6 ทุ่ม
ทำไมงานรักษาเขาก็มีอยู่ดิ ไปสู่ปานนั่นหรือ บ่ปานนั่นหรอก ตรงทางเก็บได้
บ่มีมาเล่นทางศรีสะเกษบ่
ตรงไปไหน เออ เออ
ช่วงนี้ก็
ตรงนี้เอา
ฟังมือต่อมือไปคือกันครับพี่น้องครับ
ไปตรวจ
โอ้ย เรียบร้อยแล้วครับ แต่งตัวเสร็จแล้วครับ สุดยอดค่ะ อยากไปเป็นนางเอกได้บ่ ได้ครับว่าตาเสียงดี นะครับผมเป็นได้เลยเสียงดีลำเป็น มีแต่คนถามหา
จ้ะสวัสดีค่ะ
เด็กน้อยอ่ะถือไว้พี่เป็น
สวัสดีค่ะ ฝนหยุดแล้วบอกค่ะฝนหยุดแล้วนะคะ เล่นดึกจังเลย ฝนตกค่ะ ฝนมันตกค่ะ พี่น้องก็เลยได้เล่นดึกจักหน่อยค่ะ เตรียมเครื่องเสียงเตรียมทุกอย่างนะคะ เตรียมใหม่เพราะว่าฝนตกแรงมากค่ะ ฟ้าห้องแห้งแห้งค่ะพี่น้อง สวัสดี 1,200 คนนะคะ อยากเห็นน้องยุกิจ้า มาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ
ฟังอีหยัง ประท่านพ่อ
น่ารักจังเลยขอบคุณนะคะ
ประท่านพ่อ มีสองมือ ฟังประท่านพ่อแต่เฮ็ดจังซี่ได้บ่แม่น
น่ารักขอบคุณค่ะ
อันนี้หนีบหน้าอก
รักคุณยูรักแม่จิ๋มเหมือนกันนะคะ ยูกิสวยมากขอบคุณค่ะ
ทางหางนั่น ปางประท่านพ่อแม่ว่าแม่นบ่ พายืนน่ะแม่ เมื่อปางลีลาบ่พระ ปางลีลาครับ
ยูกิคืองามหลายถ่ายรูปขอบคุณค่ะ
ลีลา
คนสวยสวัสดีพี่นุ่นนะคะ
คนเกิดวันอาทิตย์ต้องให้ใส่ให้บูชาพระปางลีลา
อีลาตาหาขอบคุณพี่ปุ้ยค่ะ เล่นอยู่ไสนอ เมื่อนี้เล่นอยู่ บ้านเนี่ยก่อ ป้าวันนี้เราเล่นที่ไหนคะหนูลืม
บ้านกำเนิดเพชรเมืองเลยค่ะ
อ๋อเมื่อนี้เล่นอยู่บ้านกำเนิดเพชรอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะคะ ตอนนี้เราขึ้นเวทีค่ะทุกคน สวยมากเลยขอบคุณนะคะ น่ารักด้วยเก่งด้วยขอบคุณค่ะ น่ารักจัง FC จากเยอรมันจ้าขอบคุณนะคะ พายุเข้าทางเชียงคานโอ้ แห้งบ่จ้า พายุแรงไหมคะ รักยูกิฮักคือกันเด้อค่ะอยากฟังน้องยูกิร้องเพลงพระธาตุหลวงเมื่อคืนนี้ไม่ได้ฟังเหรอคะเมื่อคืนนี้ได้ฟังบ่จ้าพี่น้องพระธาตุหลวงนะคะ กับผลงานเพลงใหม่ พระธาตุหลวงเซอร์ไพรส์มากนะคะอาจารย์นักดนตรีแก้ว่างบ่าย 3ก็เล่น เล่นย่ำมาแรกเลย เรียกว่าตาล่าฮักพร้อมนะคะเซอร์ไพรส์มากนะคะ ขอให้ปลอดภัยทุกวินาทีขอบคุณนะคะ ตาฮักขึ้นทุกวันเลย ขอบคุณนะคะ ตาฮักแต่นอกคุณยูขอบคุณค่ะ
น้องครับพี่ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม
น้าไอค่ะ ป้าแท้หน่อยนะคะ
โทษนะครับ โทษนะครับแม่ขอถ่ายรูปให้ผมหน่อยได้ไหม
หืม
ไม่ถนัดอะค่ะ
ค่ะ สวยงามทั้งคู่ลูกหลานขอบคุณค่ะ วันนี้ร้องเพลงอะไรคะ วันนี้จะเหมือนว่าเราจะตัดสคริปต์ที่ขึ้นคู่กับพี่ออกนะคะ เพราะว่า เราเล่นช้าแล้วนะคะ ตอนนี้น่าจะประมาณ4 ทุ่มกว่าแล้วใช่ไหมป้า ใช่ค่ะ กว่าจะโชว์เสร็จก็นานค่ะ ก็เลยจะต้องตัดสคริปต์ออกนิดนึงนะคะ วันนี้ก็จะไม่มีตลกด้วย แต่ว่า ล่ำเลียงสอดแจง <laughs> สอดแจงนะคะน้องยูกิร้องเพราะลำก็สวยชื่นชมขอบคุณนะคะยูไซพระเอกนกจ้า พี่นกอยู่นี่นะคะ พี่เห็นไหมพี่หายไปคนออกเลย
ว่าไป คนเยอะกว่าเดิมอีก ยูกิน่ารักจังเลยดูไปก็ชอบน้องยูกิขึ้นมา
ขอบคุณนะคะ
ทั้งที่ไม่เคยดูหมอลำมาก่อนเลยค่ะ เคยดูแต่ อะไรนะพี่ปื้มน้องยูกิอ๋อครับผมสีปากสวยครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ที่ทำไมเป็นตาละลายยังไงไม่รู้
ไม่ได้นอนหรอกพี่
นอนนิดเดียว บอกไอ้นกขายบัตรออนไลน์อีกนะคะ FC กทมโอ้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวนกว่างแผนก่อนพี่น้องครับ
ชอบน้องร้องเขื่อนลำปาว ขอบคุณนะคะ
อยากเห็นเนาะเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างครับ ใครดูกลุ่มปิดบ้าง ชุดใหม่น่ารักไหมครับ ชุดใหม่น่ารักไหม
ชุดคู่
ครับ
ชุดคู่สีชมพูขาว
ชุดคู่ชุดแรกครับ
เพลงพระธาตุหลวงผมทำเป็น MV ให้ตัวช่อง YouTube ขอบคุณนะคะ
อุบลเด้อมาเล่นให้เบิ่งแน่ครับ ได้เลยครับ ถ้ามีโอกาสนะครับผม
สู้ๆนะยูกิ
สวัสดีน้องเมย์ครับ
ขอบคุณนะน้อง
นกหล่อจังขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะ สวัสดีพี่เมย์ค่ะ
ครับ เดี๋ยวพี่น้องจะได้เห็นโชว์ใหม่ๆนะครับ
ตัวเพลงกะ
โชว์ใหม่ๆทางกลุ่มปิด เราจะวางแผนทำแบบให้พี่น้องได้เบิ่งแบบรูปแบบใหม่ๆนำนะครับ เพื่อ พี่น้องโดยเฉพาะเลยครับ
พี่น้อง
ตอนนี้เวทีนกนี่ย้อนยุคเนาะนกก็อยากเฮ็ดแบบโชว์ย้อนยุคจากโชว์
ห้างหุ้นส่วนจำกัด สำนักงานหมอลำนามวิหค
แต่หนูว่าแบบนี้ก็สวย
บ้านเลขที่
มีหลายคนชอบ แล้วก็มีหลายคนบอกว่ามันสมัยเก่าเกินไป
35 หมู่ 3 บ้านค้อคำ
แต่ว่ามันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ
ตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี
ใส่ระยะเวลา 2 มื้อครับ สอดแจ้งมีโอกาสจะตามไปดูครับ ขอบคุณมากนะครับ
เจอกันนะคะ พี่สาวมีโอกาสแล้วเจอกันค่ะ
ขอเคารพต่อสถาบันชาติ ศาสนา
มือขึ้นไปเบิ้งอยุครับอยู่คำรอมวนบ่ครับ
พระมหากษัตริย์ อีกทั้งคุณบิดามารดา
มือขึ้นพี่น้องคำรอประมาณ 6-7 พันนี่แหละ
คุณครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล
ว้าว
พบว่าหลายหลายก็6-7
โลก
พันหมดแล้วเพราะว่า
พระเอก
เดินวัดกว้างๆอ่ะเต็มเลยนะครับ
นามวิหค
เยอะมากเลย
นกพงศกร
ครับ
ค่ะทั้งสองจ้าขอบคุณนะคะแม่
จากเด็กบ้านนอก ที่มีความฝัน
ขอบคุณครับ
อยากจะเป็นหมอลำ
เดี๋ยวให้ป้าพาไปดูหน้าเวที
เริ่มต้นจากการเรียนบทประกอบเวที
จะขึ้นแย้ว
ขายของตามงานวัด
ป้า
เจ้าไปเป็นแดนเซอร์ในงานแห่แป้น้
ถ่ายบรรยากาศ ขางๆเนี่ยเขาอยู่ในโบสถ์เนี่ย
ณปัจจุบันเจ้าไปครั้งแรก
ถ่ายข้างๆให้มันเห็นบรรยากาศ
โดยหัวหน้าหนุ่มเมืองไทยลงเวทีหมอลำเพชรอีสาน
ภาพรวมกว้างๆบนเวทีอ่ะ ครับ
ต่อมา
กลัวป้าแบบอยู่แต่ที่เดียวไงมันจะไม่สวย
ได้ร่วมอะไรไปอาศัยร่วมงาน พร้อมกับศิลปินวงไทย
ไม่นี่เดินเอายืนเอายืนเอานะครับ
โดยได้รับโอกาสจากคุณพ่อวีระพงษ์วงศิลป์
ใครอยากไปดูโชว์หน้าเวทีบ้างครับ
และเมื่อศิลปินค้นพบว่าตัวเองชอบหมอลำทำนองขอนแก่น
เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ้งเวทีใหม่นะ
จึงได้เริ่ม บ้านสร้างศิลปินภูไทยเพื่อก้าว
ให้ป้าป้อมพาไปดู
บอ
สู่เวทีหมอลำทำนองขอนแก่น
ให้ป้าป้อม
และไม่นาน จึงได้รับโอกาสที่ดีที่สุด
เสียงไหลเรคคอร์ด
รักนกรักการแสดงที่สุดครับขอบคุณมากครับ
สวมบทบาทดาวร้ายบนเวทีหมอลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นคณะ
น้องนกเก่งมากขอบคุณมากครับผมรอสนับสนุน
ระเบียบวาทศิลป์
จัดอีกเด้อขอบคุณมากครับ
โดยมีคุณพ่ออีทภักดีวงศ์
โอ้รอบนี้ได้พี่ๆที่เขามาเบิงไลฟ์สดกลุ่มปิด
เป็นผู้มอบโอกาสที่ยิ่งใหญ่ให้ในครั้งนี้และเป็นผู้ให้ฉายาเป็นที่รู้จักในชื่อพระเอกดาวร้ายนามวิหค
1,700 คนครับ ล่าสุด ครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ
นกพงศกร
อยากให้มาเล่นที่
อยากให้มาเล่น
ความคิดดี
สมุทรปราการจัง
เลย
บนเส้นทางสายนี้นกพงศกรเป็นศิลปินที่ดีซื่อสัตย์ต่อ
รีโตนป้า 55สัน
ไม่ต้องสงสารเขายังไม่
อาชีพและคนดูมาโดยตลอดมีแรงบันดาลใจ
ได้นั่งเลยเนี่ยเขามีแต่เดินเดินหากินวันเนี้ย
จากความรักในศิลปะหมอลำ
อะไรเขานอน
ด้วยความลำบากยากจน
สาวขาเลาะ
อีกทั้งได้รับคำสั่งสอนที่ดีและประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่
โอเคเดี๋ยวให้ป้าป้อมพาไปดูภาพรวมบรรยากาศหน้าเวทีนะครับวันนี้
จากสามเวทีการแสดง ประกอบกับได้รับความรักความเมตตาจากแฟนๆ
หนาเวทีมันจืนครับฝนตกแห้งค่ะอีหลีนะครับพี่น้องอาจจะนั่ง
และความห่วง จากครอบครัว
เป็นย่อมเป็นย่อม
โดยมีคุณแม่ไพบูลย์คุณพ่อ
แล้วก็วันนี้ เสียค่าบัตร 100 บาท
แสงปานมี
หน้าทางเข้านะครับ
คอยประคับประคองให้กำลังใจและความอบอุ่นเรื่อยมา
ซื้อบัตรว่าเป็นซื้อบัตรออกการทำบุญกุศล คนละ 100 บาท นะครับบ้านกำเนิดเพชรบ้านเฮามักเมืองหมอลำ
จึงเกิดเป็น
เลี้ยวหน้ากลับให้ป้าด้วย
หมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นคณะ หมอลำนามวิหค พร้อมที่จะรับใช้และมอบความสุขให้แฟนๆทั่วทั้งประเทศด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย
ไปแล้วนะคะ
และแรงใจทุ่มเทให้แฟนๆพร้อมแล้วกับคอนเสิร์ตหมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นคณะ
โอ้ยให้ป้าออกไปไลฟ์สดก่อนดิ ขอบคุณครับ
หมอลำนามวิหค นกพงศกร ได้ณโอกาสนี้
นกบอกให้ถ่ายข้างโบสถ์นะคะ
หากหมอลำนามวิหคเปรียบเหมือนดวงดาว ทุกๆท่านก็คงเปรียบเสมือนคนที่นั่งมอง
แล้วป้าจะไปทางไหนอะเขานั่ง
ดาวดวงนี้คงไม่มีความหมายหากไม่มีคนนั่งมอง ขอวอนทุกท่านโปรดนั่งมองดาวดวงนี้ตลอดไป เพื่อให้ดาวดวงนี้ได้ส่องแสงเจิดจรัส
มุมนี้ได้ไหมคะป้าไปตรงกลางไม่ได้ค่ะ
แผ่แสงสวยงามให้ทุกท่านที่มองได้มีรอยยิ้มและความสุขทุกครั้งที่มองมา
ป้าอยู่มุมนี้ได้ใช่ไหมคะ ป้าไปตรงกลางไม่ได้อะค่ะ
คำชะโนดวังนาคิน ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิตของพญานาค ปู่ศรีสุทโธ ย่าศรีปทุมมา ผู้ปกปักรักษา เกาะคำชะโนดแห่งนี้ ซึ่งเป็นที่เคารพบูชา และศรัทธาของพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานี หมอลำนามวิหค ศิลปินหมอลำเมืองอุดรธานี นำงานโชว์ชุดนี้ น้อมกราบไหว้บูชา สักการะด้วยหัวใจ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ สาธุ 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 ดองเสียนศีรสา โน พัทธาแทนมาลี บูชา เนื้อเกสี กราบบารมีด้วยศรัทธา องค์ปู่ศรีสุโธ ขอเดโช
ถอยไปก็ไม่ได้ค่ะไม่มีทางเดินไปค่ะ
จง รักษา อย่าสี ปทุมมาแผ่พ้นมา คุ้มกายใจ